ครับครับสวัสดีครับพวกผมครับ TaiGn นะครับผมวันนี้อยู่เกม Minecraft นะกับ Minecraft Attack On Titan นะครับวันนี้ครับอยู่ใครฮะ
เหมือนเดิม
เจ KoonChayFiw นะครับวันนี้ก็ขอดูคลิปนี้นะขอกำลังใจจากน้องๆนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์นะครับเป้าหมายคลิปนี้คือ
เอ๊ะ เอ๊ะโอ้ย
ห้าพัน ไลค์นะครับไม่รู้จะได้หรือเปล่าแต่ผมว่าได้ถ้าน้องๆช่วยกันนะครับโอเควันนี้ไปดูกันเลยนะครับเราเราได้ข่าวมาจากอะไรคุณฟิลเมื่อกี้เห็นคุณฟิลเล่าให้ฟังอยู่
ห้าพัน ข่าวได้ข่าวมาจากทีมสำรวจ
นะครับว่าอะไรเกิดอะไรขึ้นข้างนอกอ่ะ
ข้างนอกมีไททันมากมายมหาศาลลุมล้อมอยู่
เออ เขาบอกว่ามีไททันนะครับมากมายมหาศาลลุมล้อมกำแพงนี้อยู่นะครับคือเราต้องปกป้องเมืองไว้วันนี้นะครับภารกิจของเราเลยน่าน น่านนะครับอ่าไททันวิปริตตัวหนึ่งจากใต้เราอยู่นะครับคือวันนี้ภารกิจเราหลักๆเลยนะครับคือการออกไปสำรวจนะครับข้างนอกนิดนึงนะครับผมแล้วก็เก็บไททันนะฮะเดี๋ยวตอนนี้มีมีดแล้วเปล่าวะ
เอ้า มามา
นี่นี่ครับมีอยู่นะครับแล้วก็แก๊สเหลือเยอะเลย
มีกี่ใบ
นะครับมีประมาณ
แก๊สเหลือครึ่งถังแล้ว
สิบ สิบสิบครับใช่ครับครึ่งถังเหมือนกันนะครับภารกิจเราวันนี้คือง่ายๆเลยนะครับในการปกป้องเมืองนะฮะฟิวจัดการเลยหนึ่งตัวแล้วเร็วเรียบร้อยได้เนื้อมาได้เนื้อมาโอเคเก็บไปเก็บไปเก็บไปนะครับเดี๋ยวเป็นแลกมีได้เยอะนะครับอุ้ยฟิวมันเยอะไปแล้ว
สองชิ้น โอ้
โอ้เยอะมากครับ ใครมันจะอยู่รอดวะ
อืม
โอเคเก็บตัวเล็กก่อนนะครับ พี่น้องไอ้น้องคนละตัวคนละตัวไปเลยอ๊บโป๊ะเรียบร้อยเฮ้ยไม่ตายอ่ะ โชว์คอละโชว์คอละโชว์โชว์โชว์
เอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮุกฮุกต้องฮุกต้องฮุก
จัดเองเดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัดเองเดี๋ยวจัดเองจัดเองเขาบอกว่ามันถ้ายิ่งไกลมันยิ่งแรงนะครับผมก็ใช่นะครับความแรงเท่านั้นนะครับผมจัดไปปุ๊บโป๊ะอุ้ยแตกว่ะอุ้ยดูดูดูพี่ใหญ่โอ้เรียบร้อยอุ้ย
เนี่ยต้องยืนใต้ตีนมันเนี่ย
โอเคกลับมาฟิลระวังฟิลฟิลดึงฟิลดึงฮุกก่อนนะฟิลดึงฮุกกลับมาเดี๋ยวบักเดี๋ยวบักเออ
เกือบเกือบ
โอ้ยเกือบนะครับผมโอ้โหตอนนี้มีดผมเหลือประมาณหกอันนะฮะคุณฟิล เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวฟิลตัวนึงก่อนตัวนึงก่อนเร็วเร็วเร็ว
กำลังกำลัง
โอ้ยมันเยอะมากครับวันนี้นะครับตามตามข่าวเลยนะครับมันจะเยอะไปไหนฮะเจ๊ฮะเจ๊โป๊ะไปดิโอ้ไม่ตายอะฟิลทำไมทำไมไม่โดนนะโอ้โห
อือหือ เยอะเยอะเยอะ
ดูดูดู โอ้มันเยอะไปอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยหนีแล้วโอ้ยโอ้มันเยอะขึ้นไปเร็ว
โอ้โห
ถอยกลับมาลูกถอยกลับมาโอเคโอเคถอยกลับมาถอยกลับมาถอยกลับมาเอาตัวไหนเข้ามา
อืม
โอ้โหเขาบอกว่ามันมืดอ่ะ เอาไม่ไหวแล้วฟิลกลับบ้านถอยก่อนถอยก่อนไม่ไหวอ่ะ
ถอยเลยล่ะ
ไม่ไหว นะครับตอนนี้รู้สึกมีดขาดแคลนเว้ยอีกแค่สี่เล่มเองอ่ะ ฟิลมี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 ให้ยืมป่ะโอ้โหตอนนี้ฟิลมีไททันมีเนื้อไททันเท่าไหร่วะ
มีอยู่มีอยู่
โอ้โหนะครับ
นี่มีเสียน
เดี๋ยวตื่นเช้ามาเราจะไปกันกำแพงกันต่อนะนะครับมาเยอะอะไรป่านนี้นะเออแล้วใครมันจะอยู่รอดวะเมืองแห่งนี้นะครับเดี๋ยวขอดูก่อนนะฮะ
มีเนื้อเกียน
เอ้ยเอ้ยมีดาบอ่ะฟิวเอาดาบมาไงวะมีดาบเพชรดาบเพชรดาบเพชรเฮ้ยเฮ้ยงั้นเราเอาดาบเพชรมาตีดีไหมอ่ะเอาปะ
นะ
เอาเนื้อมาดิเอาเนื้อมาดิ
ไงเอาไปเลย
เนื้อมันเนื้อเนื้อในกล่องนะเนื้อในกล่องนะเออโอเคเดี๋ยวผมจะลองเอาดาบดาบเพชรไปไฟกับมันด้วยเอาเนื้อเนื้อใส่กล่องไว้
แค่นี้โยนโยน
มันใช้เท่าไหร่อ๋อสี่ชิ้นนะสิบหกอัน โยนอ่ะ
เอาเอา
โยนใส่กล่องเลยก็ได้มั้งเออโยนมา <laughs> นะครับอ่าห้าชิ้นนะเดี๋ยวเราแลกไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวตื่นเช้าไปก็จะไปล่าไททันนะครับ เขาบอกว่ายิ่งแรงเว้ย damage มันยิ่งเยอะจริงปะวะนะครับก็ขอบคุณน้องๆมากนะที่คอมเมนต์กันมาอย่างเยอะแยะเลยแล้วก็ช่วยกันไลค์นะครับเออคลิปแรกก็ได้ถึงหนึ่งหมื่นไลค์เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะสอนลงทีหลังนะฮะเออก็ต้องขอบคุณน้องๆไว้ทุกคนเลยนะครับที่ช่วยกันนะฮะก็เราจะได้เล่นในเร็วๆนี้นะครับกำลังทำตัวเกมอยู่นะฮะไม่ต้องมาขอในคลิปนี้
ใช่
เออคลิปนี้ก็ขอห้าพันแล้วกันนะครับ <laughs> จัดไปโอเคไปลุยมันเลยเฟียวพอยังเอาเลย
ไปปะ
เอาเลยวันเนี้ยไททงไททันอ่ะเราไม่ต้องเสียมีดแล้วนะเอาเดี๋ยวเราใช้ดาบเพชรนะครับในการฆ่าไททันก่อนนะฮะคือดาบเพชรเนี่ยมันก็ตีได้รัวๆเลยเนาะนะครับว่ามันไม่เป็นแค่อาวุธธรรมดาไม่ใช่เป็นอาวุธแบบเออเครื่องพวกของมอสไททันนะครับ
มันพังง่ายเกินนะวัดไททัน
เดี๋ยวเอ้ยมันเป็นฝูงขนาดนี้เลยเหรอวันนี้พี่ <laughs> ทำไมนายโหดจังวะฮะโหดจังเหรอฮะ
เอ้ยเอ้ย
กลัวพี่ใหญ่พี่ใหญ่ครับสวัสดีครับพี่ใหญ่นะเดี๋ยวโป๊ะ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 จอจอจึงปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บยิงรัวๆได้ได้ไหมโป๊ะ โอ้โหฮุกยังไงให้มันโดนให้มันแม่นโอเคอันนี้โป๊ะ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 จึงยังไม่ที่ตายเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ขอวางขอวางมือก่อนแล้วโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีแรงมากเลยแค่สิบห้าเมตรเนี่ย เอาเอานี่ก็ได้เอานี่ก็ได้สี่เมตรสี่เมตรสี่เมตรเอามือตีโอ้โห
เอาไว้เอาไว้
โอ้ยตัวใหญ่มาอีกจิตใจทำด้วยอะไรกันอย่าพึ่งดิเฮ้ย ไหวแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้จึง
อ๋อ
เอาดิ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 ดีดีเดียว
เอาสี่เมตรก่อนสี่เมตรก่อน
ดีมากจ้าสี่เมตรแล้วโป๊ะ
ไม่โดนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่โดนไม่โดน เอาหลังแล้วกันฮึบ โอ้ยเรียบร้อยโอ้ยมันขี้ปะเนี่ย ไม่เองแรงขนาดนี้วะฟิว
เท่าไหร่
ฟิวตัวใหญ่ตัวใหญ่ถอยก่อนถอยตัวใหญ่ไม่ไหวตัวใหญ่ไม่ไหว
เอาไว้
หนีวะหนีวะเรื่องสองชิ้นแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวไปแลก
ตัวใหญ่ต้องใช้มีดอันเนี้ย
นี่เหรอ อ่า ตอนนี้ก่อนตอนนี้ก่อนโอ้โหโอ้โหว่าไงว่าไงนายเอ๋ยเออเอาหายมึงจะคุกยังไงเนาะจอไปถึงปุ๊บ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 โอ้
ไม่โดน
โชะโชะปึ๊บปึ๊บ
ยากนะ
ไปโดนปึ๊บปึ๊บมันเร็วมากครับผมนะครับเรียบร้อยเรียบร้อยวินาทีต้นจะตีนะครับตอนนี้ทุกคนก็จะเกิดอาการมึนหัวมึนหัวเพราะว่าเราทำการล่าไททันอย่างรุนแรงนะครับเรียบร้อยตายตัวนึงตายตัวนึงเร็วเร็วเร็ว
ไม่ใช่หมด อ๋อ เอาเอาเอา เอาแปลงร่างนะเอาหายไปไหน
แปลงร่าง แปลงร่างอยู่ดีๆก็แปลงร่างเฉยโอเคท่านอ่าอ่าโอ้ยพี่เบิ้งโอ้ยตัวใหญ่ไม่โหดเว้ยโอเคเอาตัวนี้ก่อนปึ๊บ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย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 มันลุมมากอย่าเพิ่งลุมดิเฮ้ย ไหวแล้วโว้ย อย่าลุมทำไม โอ้ยพี่บิ๊กพี่บิ๊กครับขอโทษขอโทษขอโทษมันมันนี้ขอขอไฟนะครับเป็นความกากนะเรียบร้อยตัวนี้ เดี๋ยวเก็บเองเก็บเองปึ๊บเรียบร้อยตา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 ยแล้วตายแล้วเฮ้ยตีทำไม
เอาเหรอ
เออ
ไม่ได้ตีไม่ได้ตี
ปักอย่าปักหัวเอาออกมาเก็บ
เอา
โอเคได้สองชิ้นคือได้กี่ชิ้นละ
เจ็ดเจ็ด
เดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อนเฮ้ยเราคิดว่าเก็บตัวเล็กๆดีกว่าเว้ยมันน่าจะโอเคกว่านะครับตัวใหญ่นี่เก็บยากมากนะไม่เก็บตัวเล็กดีกว่า
ไล่เก็บตัวเล็ก
เหรอเหรอ ปึ๊บ แต่เฮ้ยเจ๋งปะล่ะ
เปียง
ตัวเล็ก อุ้ยได้สองชิ้นด้วยนะโอเคเก็บมาก่อนปึ๊บอุ้ยปึ๊บ อุ้ยเอาตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนโอเคตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับปึ๊บโป๊ะไม่ตายไม่ตายด้วยเอาดิพังว่ะ
โอเคสิบเอ็ดแล้วเนี่ย
ฮึบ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  โอ้ยมันแรงมากมันแรงมากตีตายยากจริงนะตีตรงคอเนี่ยตายยังวะ อืมไม่ตายนะครับ ฟิวมีมีดไหม ฟิวมีมีดไหม
ไม่ไม่
ที่สี่ชิ้นว่ะแต่แก๊สแก๊สจะหมดอ่ะ
มีดอะไร
แก๊สแก๊สใกล้หมดแล้วอ่ะเริ่มเหลืองแล้วอ่ะเอา
ใช่จัดได้หมด
ใช้ฟิวคือใช้ดาบเพชรธรรมดาตีฮะตีฮะโอเคโอเค
ดาบเพชร แต่ที่ตีได้นะสี่เมตรอะตีได้
เอ๊ะมาดิ มาดิเอาดิ ถ้าสี่เมตรตีได้เรียบร้อยเฮ้ยเจ๋งว่ะ เออดาบเพชรมันโอเคเลยอ่ะตีตีสี่เมตรแป๊บเดียวก็ตายนะฮะแล้วตีวิปริตมันโคตรโหดเหมือนกันแล้วก็จะไปหวังอะไรกับสิบห้าเมตรนะเว้ยมันโคตรโหดโคตรโหดเลยบอกเลยนะครับเอาดิ
เอาแปลงร่างเฉยเลยแล้วก็หายไป
อ่าเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยไปข้างล่างเหมือนกันนะ แล้วทำไมไม่ drop เลยวะเนื้อเนื้อ drop เลยดิอู้อู้ออกมาวิปริตก็ได้นะโอ้โหวิปริตสุดยอดสุดยอดมากเลยสองชิ้น
ดับเยอะอยู่นะเนื้อ
นะครับ อ๋อวิปริตอ่ะเอ๊ะถ้ามันแรงยิ่งแรงแรงเวอร์เว้ยดูดิก็ตีตรงคอเนี่ยนะครับตีตรงคออย่างนี้นะฮะยอด ตอนนี้เก็บได้รัวๆเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โดนสิบห้าเมตรเตะ
นะครับ อ่ะเดี๋ยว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  เอ้าอ่ะอุ้ยเนื้อเนื้อใคร drop แน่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 เดี๋ยวผมผมต้องกะจังหวะดีๆนะครับอ้อมไปหลังมันแล้วก็ทำการซวกเรียบร้อยไม่โดนตรงคอท้ายทอยท้ายทอยนะอุ้ยอย่าเพิ่งดิพี่บิ๊กอย่าเพิ่งพี่บิ๊กอย่าเพิ่งเจ้าดิ
เอาไว้พลาดพลาด
แล้วใครจิ้มคอทำไม ขอโทษครับขอโทษครับจริงๆแล้วไม่ไหว โอ้ยเว้ยเว้ยเฮ้ย
อืมอืม
โอ้โหตัวใหญ่มันล้อมไหมมา
โอ้โหสิบห้าเมตรเต็มเลย
สิบห้ามีตั้งห้าตัวเย็บเคนี่มันเดอะแก๊งนี่ว่ะอย่าเพิ่งเอาสองตัวนั้นก่อนเฟลสองตัวนั้นก่อน เดี๋ยวเราเก็บให้ดูนะเฟลในจำไว้นะเว้ยโอ้โหไม่ได้ฮุกที่ตัวใหญ่ดิเอาตัวเล็กก่อนเอ้ยมาวิปริตวิปริตวิปริตเทศมามาวิปริตเปาะชึงเรียบร้อยตายแล้วตายแล้ว เฮ้ยแปดชิ้นแปดชิ้นมันฮุกใครวะโอเคฮุกเราเอง เออมาวันนี้ฮุกไม่บักเลยนะครับ ยอดยอด อะไรวะ สิบห้าเมตรเองจะเยอะไปไหนเนี่ยใครมันจะอยู่รอดนะเอ้ยวันนี้เหรอสองตัวอะไรนะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเปาะเปาะเปาะเรียบร้อย
อ๋อ กด control เวลาตกพื้นจะไม่เจ็บ
ใช่ผมว่าคือเวลาตกพื้นนะซึ่งมีคนบอกมานะครับก็ขอบคุณมากสำหรับ ดีมากนะครับขอบคุณมากเลยนะครับผมนะครับคนนี้เราจะ โป๊ะโป๊ะชึงชึงชึงโป๊ะโป๊ะเรียบร้อย
อัน
ตายปะ
จืด
มันอะไรขนาดนี้วะเฮ้ยพี่พี่จะเพิ่งมายุ่งดิ
มันสลิงมันเด้งเด้ง
เออนี่ไง โอ้ได้แล้วเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โหโอ้โหโอ้โหตีขนาดนี้โอ้ฟิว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 ไม่ไหวละ เนื้อเนื้อเก้าชิ้นเก้าชิ้นได้มีดโอ้โหเก้าชิ้นได้มีดแล้วครับ
สิบสี่ชิ้นแล้ว
เยอะเหรอเยอะไปไหนนะฮะฮะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บตัวนี้ก่อนนะครับ วิปริตอีกตัวหนึ่งนะครับคราวนี้มันต้องตายแน่นอนเว้ยบอกเลยว่าวิปริตตัวนี้เป๊ะไม่โดนอ่ะ
อ่า
ต้องคอแล้วต้องคอเรียบร้อยโอ้โหตายแล้วนี่เรียบร้อยจะไปนะครับไอ้บางตัวก็ไม่ drop เนื้อไอ้มัน drop ทุกตัวนี่หว่าแต่เราไม่เห็นเองโอเคสิบเอ็ดชิ้นเว้ย ต้องหาต้องหาลองฮุกแกะเดี๋ยวเราน้องแกะเดี๋ยวโป๊ะโป๊ะ แกะบอกจะรอดได้ไงล่ะขนาดนี้น่ะโอเคได้ได้ขนแกะมาด้วยนะครับ ตอนนี้เหลือแต่ถ้ำสิบห้าเมตรอ่ะ จะไหวได้ไงวะ
ห้าเมตรอะยาก
โอ้โหมันยากว่ะลองไหมลองไหมถ้าเราเราแข่งไอ้นี่ด้วยกันอ่ะมันน่าจะได้เว้ยไปลองลากสักตัวดิสิบห้าโมงสิบห้าเมตรเนี่ยฮะกลัวที่ไหนฮะ ไม่กลัวนะบอกเลยนะสิบห้าโมงสิบห้าเมตรเนี่ยโป๊ะตียากมากอุ้ยไอ้ฟิวนี่ไง
นะ
ได้แล้วนี่ได้ตัวหนึ่งแล้วนี่สิบห้าเมตรนี่เรียบร้อยสิบสองชิ้น
ได้ประมาณสองตัวแล้ว
อ่าสิบสองชิ้นสองเมตรเหรอสิบห้าเมตรเหรอฮะสิบห้าเมตรเหรอแล้วปุ๊บมันต้องกะจังหวะดีๆในการในการคลิกเมาส์นะครับอืมเรียบร้อยไม่โดนอ่ะโอ้โห ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บไม่โดนเว้ยจะอะไรขนาดนี้นะพี่สิบห้าเมตรฮะพี่กินอะไรมาเนี่ยฮะหนังพี่เหนียวจังเลยฮะ
ยากยากโคตรยากเลย
โอ้โหโคตรยากครับดูดิครับต้องใช้บิมีดธรรมดาปลาใส่ไหมลองปลาดู
ตรงนู้นยังเหลือเต็มเลย
แต่ว่า เดี๋ยวค่อยไปค่อยไปกลับกลับบ้านไปแลกมีดก่อนฟิวเดี๋ยวเพิ่งขอแลกมีดก่อนตรงนู้นเหลือเต็มเลยเหรอ โอ้แต่สิบห้าเมตรมันเยอะนะนะครับเดี๋ยวขอขอกลับบ้านไปแลกมีดก่อนนะโอเค กด control อ๋อกด control มันจะเด้งฮะมันจะเด้งอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เอออย่าเพิ่งสิบห้าเมตรเองอะจะอะไรขนาดนี้เนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะครับผมขอกลับบ้านนะครับไปแลกมีดก่อนนะฮะ อ่า ใครแม่งชอบมาจริงนะชอบจริงนะแล้วเล่นเล่นอย่างเงี้ยฮะเดี๋ยวโจทย์ต้องตีไหมเราเล่นเจ็บปะอ่าไม่ได้ใช่ไหมโอ้โหสิบสองสิบสองผมบอกเลยว่าตอนนี้เราร่ำรวยเลยครับสี่สิบแปดนะครับสี่สิบแปดแลกใบมีดมาแลกใบมีดมาแลกแก๊สนะอู้แก๊สเยอะมากนะครับเอ้ยแก๊ส
อ่า อืมสี่แปด
ไม่จำเป็นหรอมั้งเนี่ยตอนเนี้ย เดี๋ยวเยอะว่ะแลกแก๊สมาสักสักสัก เอาเดี๋ยว ฟิวแลกไอ้นี่ปลาใบมีดมาให้เดี๋ยวแลกแก๊สเองเอาไหมเอาแลกแก๊สมาแลกแก๊สมาแลกแก๊สมามาแบ่งด้วยอ่ะ
งานแรกแล้ว มีเนื้ออีกสองอันไหม
มีเนื้อเหรอเอาไปเอาไปชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งพอละได้เนื้ออ๋อเนื้อเนื้อที่ท่านใช่ไหมเหลืออันเดียวเว้ย
ใช่ใช่
เออเหลืออันเดียวอ่ะไม่ไหวจริง โอเคครับตอนนี้โอ้โหแล้วแบบว่ามีใบมีดเยอะมากนะฮะแล้วก็มีแก๊สอยู่เยอะนะครับคราวนี้บอกเลยว่าเราสบายสบายบือเว้ยบอกเลยนะฮะเดี๋ยวเอาละจะเอาเราจะพร้อมแล้วยังกับการไฟคลิปต่อไปรับต่อไปเล่าชู พร้อมยังพร้อมยัง
เนี่ยเนี่ยขอใส่มีดอ่ะ
มานะครับ คือว่าเมื่อกี้คุณฟิวเห็นอะไรปะเมื่อกี้ผมเห็นไททันเป็นฝูงเลยตรงนู้นเว้ยตรงต้นไม้เนี่ย
ใช่
มันมันรวมอะไรกันอยู่ตรงมันรวมอะไรกันอยู่ตรงนั้นวะไม่เข้าใจเหมือนกัน
เยอะมาก
เออนะครับเดี๋ยว คือ เราเก็บไอ้พวกสิบห้าเมตรไม่ได้ใช่ไหมมันเก็บยากมากเว้ยดังนั้นเดี๋ยวจะลองไปเก็บไอ้พวกเอ่อไททันวิปริตนะครับแล้วก็ไททันสี่เมตรนะนะครับโอ้ฟิลแม่งชอบจริงๆนะข้างบนเนี่ยเออโอ้ยดืดดืดดืดไปแล้ววุ๊ด ผมไม่น่าเลย
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
เฮ้ยขึ้นไม่ได้ครับขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้เหรอมันก็ไม่ต้องตามเรามานะ โอ้โหตรงนู้นเนี่ยมีเยอะฮะอุ้ยมีเยอะเหมือนกันเว้ยโอเคเดี๋ยวเราเก็บให้หมดเลยนะครับเราจะใช้มีดเก็บแล้วเว้ยเออดาบพงดาบเพชรเนี่ยโอ้มันไม่มันไงเออมันไม่มันไงมันต้องแบบช็อตเดียวตายเว้ยนี่แต่ดาบเพชรมันก็ดีอยู่นะโอเคมาแซ่มาสิที่ผลิตตัวแรกเลยของเราโป๊ะชึง
ได้แล้วได้แล้ว
ตายเรียบร้อยนะครับอืมอุ้ยอุ้ยอย่าเพิ่ง โอ้ขุดโดนไปต่อหน้าต่อตาจิตใจทำด้วยอะไรฮะ
เดี๋ยวแลกใบมีดให้เอ้ยอะไรอะ
ฮะจิตใจทำด้วยอะไรโอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่าพึ่งสิฮะอย่าพึ่งอย่าพึ่งดิอ้าวอย่าพึ่งดิฮะแล้วสิบสิบห้าเมตรดุ้งจริงๆนี่โอ้โห โอเคโอเค
เอ้ยเอ้ย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยแตกแตกแตกอ่ะในชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งเอาขึ้นมาขึ้นมามาครับสี่เมตรนะครับสี่เมตรนะฮะสี่เมตรเฮ้ยฟิวเห็นตัวอะไรฟิว ฟิวเห็นไหมเฮ้ย
เอ้ยนั่นแหละเห็นแดงๆอยู่อะ
เฮ้ยฟิวเห็นตัวอะไรวะ เฮ้ยแดงๆอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปค่อยไปโอ้โหเก็บตรงนี้ก่อนเก็บพวกนี้ก่อนเก็บพวกนี้ก่อนนี่อะไรวะยิบขี้
อือหือ
เฮ้ย อุ้ย เดี๋ยวบอกว่าใช่ใช่ปะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้เลย
เฮ้ยอันนี้ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูนะครับ
เอ้ย
เฮ้ยฟิวไม่ไหวว่ะไม่ไหวอย่าเพิ่งยุ่งกับมันบอกมันโหดมากนะครับเพราะฉะนั้นผมขอเก็บตัวเล็กๆก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจอเอ่อตายทีละตัวนะครับโอ้อันนี้อันนี้ลูกรักโอ้โหขอขอลองสักทีได้ไหม นะเราขอลองสักทีได้ไหมนะปอปอโอ้ปอปอไม่โดนโอ้โห
เดี๋ยว อ้าว ไม่โดนเหรอ
โอ้ยโดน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 ไม่เป็นโอ้
อ่ะโดนเอ้ยระวัง <laughs> โอ้โหโอ้โห
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพ่อมา
เอาเอาเอา
เดี๋ยวฟิวฟิวฟิวโอ้วิ่งแล้วโอ้ยฟิวฟิวกลับแล้ว
เอา เดี๋ยวกลับเลย
โอ้ยตูไปตูไปแล้ว โอ้ย ไปแล้วไม่อยู่แล้วเมื่อกี้อะไรวะต้นนิดเดียวโอ้โห
วิ่งโคตรเร็วเลย
มันจะอะไรขนาดนี้ ก็ โอเคนะครับเดี๋ยวขอกลับบ้านไปนอนก่อนนะฮะเมื่อกี้อะไรของแม่งวะอันอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บิ๊กพี่บิ๊กขอขอเอาตีตุตีให้ตายเลยไหมเออตีให้ตายนะครับเรียบร้อยครับก็เรียบร้อยโดนพี่บิ๊กล่อนะฮะ จบ เมื่อกี้ฟิวเห็นเหมือนกันไหม
เห็น
มันมันไล่ตบเลยเว้ยโอ้โหมันวิ่งไวโคตรๆอ่ะอันนี้ครับไททันอันนี้นะฮะเฮ้ยยึดกี้โอ้ได้มาห้าชิ้นนะครับโอเคขอแรกก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาคุยเรื่องอันนี้ต่อนะ
ได้แปด
ตบ เดี๋ยวตบนะบอกเลยเดี๋ยวตบนะบอกเลยคราวหน้าเนี่ยฮะอ่าเดี๋ยวตอนเช้าผมจะไปลองประลองมันอีกสักรอบนะครับโอเคเดี๋ยวขอนอนก่อนนะคืนเนี่ยเดี๋ยวตอนเช้าเว้ย
อันนี้นี่มีใบมีดให้
ตื่นตื่นมาตบเลยโอเคเอาไว้มีมาดิ มีเยอะแล้วสามสิบเก้าอันโอเคเอามาก่อนได้ไหมมาโอเค มาครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเช้าไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่าจะเอาไงกับมันเออนะครับ โอ้โหฟิวเห็นไหมนะ ยึดแค่มันมันแบบโอ้โหวิ่งไวมากเว้ย
อืม
โอ้ยสุดยอดสุดยอดอ่ะ ครับเดี๋ยวขอตื่นก่อนเออตื่นช้าจังว่าใครไม่นอนนะ
ถอดแล้ว
เออมาเช้านี้
ทำไม
บอกเลยว่าแอนหนุ่งแอนนี่ที่ขวางเท้าอะไร
เห็นคลิกขวาค้างอยู่ อ้าวหายแล้วหายแล้ว
เอา หายแล้วมันบั๊กเว้ย
เมื่อกี้เห็นถือดาบเพชรอยู่เนี่ย
อ่าบ้าไปแล้วนะบ้าไปแล้วโอเคใครถึงก่อนชนะใครถึงก่อนชนะบอกเลยไปแล้ววืดถึงช้าจังเลยมาถึงแล้วถึงแล้ว
น่าจะบั๊ก
ยึบ ยึบ ที่ขวาเหรอโอเค อ๋อ มันจะโดน damage น้อยลงเว้ยโอเคเข้าใจแล้วนะครับแต่ลงไปข้างล่างจะลงยังไงเอ่ย โอเคทางนี้ดีกว่าฮึบ อู้โอ้ยมาถึงแล้วเข้ามาถึง ไหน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 อันหนุ่งอันนี่เนี่ยฮะกลัวเหรอ
นี่นี่ถึงแล้วถึงแล้ว
เฮ้ยฟิวเอาตัวตัวเล็กก่อนเมื่อกี้เจอสี่เมตรสี่เมตรก่อนสี่เมตรก่อนเราเราไม่สนแอนหนุ่งแอนนี่อะไรเนี่ยเรารู้อยู่ว่าเราสู้ไม่ไหวนะโอเคโอเคเรียบร้อยไปไปครับ โอ้พี่พี่อะไรครับผม
เก็บเนื้อก่อน <laughs> โดดหลบ
พี่อะไรจะ เป็น
<laughs> เอาโดดโดดหมุน เอาเอา
เอาหมุนนี่สปินมีลายเราเป็นหมีฮะเป็นหมีฮะไททันนี่เอ๋อนั่นเนี่ยเราโอ้โห อ้าวทำไมอยู่ดีได้ไหม โอ้โหแอนหนุ่งแอนนี่อะไรอ่ะแอนนี่กากากอ่ะฮะเจอได้นะแอนนี่เนี่ยเออเจอได้อ่ะเจอได้ขอขอลองก่อนขอลองนะ พ่อบอกว่าเขาจะเป็นโป๊ะไปดิ โป๊ะโป๊ะ โป๊ะโป๊ะงงงงอันนี้งงดิงงอันนี้งงดิเฮ้ยงง
นี่นี่ดูดูเดี๋ยวปลาดับไป
โอ้จ้า อู้ลองตัดคอโอ้โหมองปลาปลาดับปึ๊บโป๊ะ เดินไปดิไปฟิวฟิวไม่ไหว
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่รอนะครับโอเคผมมาเอาอย่างนี้ดีกว่านะเออ ถ้าใครชอบนะครับอยากให้พี่สู้กับแอนนี่ใน part หน้านะคอมเมนต์แล้วก็ไลค์มาเลยนะขอสักหนึ่งหมื่นไลค์นะครับถ้าถึงสักห้าพันก็ยังดีนะถึงสักห้าพันพี่จะสู้กับมันเลยเว้ยแอนนี่เนี่ยนะครับก็เดี๋ยวรีบลงเลยนะครับเดี๋ยวแอนโอ้
โอ้
ยกูล้อเล่นกูล้อเล่นแอนนี่อย่าเพิ่งขอขอละขอละขอละครับโอเคไปละ
โอ้ วิ่งวิ่ง เอาไปแล้ว
โอเควันนี้เดี๋ยวจากลาไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ถ้าใครอยากให้สู้แอนนี่พันนะไลค์มาเลยนะครับโอเคจากลาไปก่อนผมฟิวไปไปเขาหน่อย
บ๊ายบายบินได้ด้วย
บ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย